แต่ทำยังไงให้มันใช่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลือกว่ามันใช่ แต่เราต้องทำให้มันใช่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเรามาดูสามเทคนิคนะครับในการเริ่มต้นใหม่ให้มันใช่แล้วกันนะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็คือมันอาจจะดูไม่เหมาะสมสำหรับคุณเลยนะครับเอ่อผมยกตัวอย่างนะครับว่าอย่างตัวผมเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เคยเป็นสตรีมเมอร์นะเล่นเกม คุณรู้ไหมครับว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแย่มากนะครับในณช่วงตอนนั้นนะแต่ตอนเด็กๆโอเคนะครับผมชอบเล่นเกมมากนะครับแล้วก็ถูกปลูกฝังจากสภาพแวดล้อมหรือสังคมหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่าเล่นเกมไปเนี่ยมันจะมีอนาคตอะไรนะครับมันจะทำอาชีพอะไรได้ดูไม่จริงจังวันๆเอาแต่เล่นใช่ไหมเราก็เลยวางตรงนั้นทิ้งไปใช่ไหมครับแล้วพอเราโตมาอาชีพเล่นเกมแล้วได้เงินมันก็มีเกิดขึ้นใช่ไหมครับพอเรากลับมาจับอีกทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับเราเลยสภาพแวดล้อมของเราตัวตนเรามันไม่ใช่สำหรับการเล่นอะไรงอกแงกงอกแงกอย่างนั้นอีกแล้วนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าทำทำไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือตัวเราหรือไม่ใช่ แต่มันเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์หนึ่งที่เมื่อเราเอาไปวางเอาไว้แล้วมันสามารถเอ่อผนวกเข้าด้วยกันได้ ถ้าวันนั้นผมไม่เล่นเกมนะครับไม่เป็นสตรีมเมอร์ก็คงไม่ได้เซ็นสัญญากับ Facebook ก็คงไม่ได้มาทำคลิปฝึกทำคลิปฝึกไลฟ์สดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็น เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะครับที่เราเอามารวบรวมได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังเริ่มมันอาจจะดูไม่เหมาะสมกับคุณแต่จริงๆแล้วเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าอะไรเหมาะสมกับเราหรือไม่เหมาะสมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ชอบเช่นฉันไม่ชอบมาไลฟ์สดฉันไม่ชอบมาพูดแบบนี้ฉันไม่ชอบทำแบบนั้นแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะสภาพแวดล้อมหรือสังคมที่เราอยู่นะปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแบบอย่างเขาบอกว่ามันไม่ดีเราก็เชื่อใช่ไหมครับแต่เมื่อเรายังไม่ได้ทดลองที่จะเริ่มทำเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเหมาะสมกับเราหรือไม่เหมาะสมบางทีไอ้สิ่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญก็ได้ถ้าจะให้ยกตัวอย่างอีกก็อย่างเช่นงานที่คุณทำตอนนี้คุณอาจจะเคยชอบมันผมใช้คำว่าเคยชอบมันด้วยสภาพแวดล้อมที่บอกว่างานนี้มันดีนะอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีแต่พอเราได้ไปทำจริงๆแล้วที่เราคิดว่ามันดีอ่ะ จากสภาพแวดล้อมข้างนอกบอกนะแต่พอได้ทำจริงๆแล้ว เรากลับไม่ชอบมันจริงไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบมันเนี่ย แต่เราไม่ชอบเพราะอะไรอัตราในตัวเราความเชื่อในตัวเรา มันบอกว่าไม่ใช่ หรือมันบอกว่าไม่ชอบแต่เรายังไม่ได้ทดลองทำถ้าเราได้ทดลองทำในสิ่งที่ดูเหมือนไม่เหมาะสมกับเราหรือเหมือนไม่ ไม่ใช่เนี่ยบางทีคุณอาจจะได้ skill อะไรมาบางอย่าง ที่จะมาพัฒนาต่อยอดหรือมาส่งเสริมคุณในอนาคตก็ได้ นั่นเท่ากับว่าก่อนหน้านี้ถ้าผมมีอัตราเยอะนะครับผมมีความเชื่อในแบบเดิมๆว่าไม่อะผมไม่ชอบเล่นเกมผมไม่อยากไลฟ์สดไม่อยากออกกล้องไม่อยากออกหน้า ผมก็คงจะไม่มีตัวเองในวันนี้ถูกต้องไหมครับซึ่งตัวเองในวันนี้ก็ไม่ได้เล่นเกมนะใช่ไหมอ่าแต่มันเป็น skill นะครับมันเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจและมันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญก็ได้เพราะฉะนั้นงานที่คุณไม่ชอบวันนี้คุณลองดูก็ได้นะครับลองคิดว่าเขาเนี่ยหรืองานที่คุณทำอยู่เนี่ยเขาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญคุณอาจจะเริ่มที่จะใส่ใจงานที่คุณไม่ชอบมากขึ้นและคุณเริ่มมองหาสิ่งที่มันเหมือนจะเป็นไปได้สำหรับคุณมากขึ้นก็ได้เพราะทุกอย่างที่เรากำลังทำตั้งแต่เล็กจนตอนนี้เนี่ย มันเป็นจิ๊กซอว์หมดแหละครับแต่เราจะจัดเรียงในรูปแบบไหนแค่นั้นเองครับ อย่าปล่อยนะครับให้ตัวเองเลิกต่อจิ๊กซอว์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ดูเหมือนจะใช่หรือไม่ใช่ มันไม่มีอะไรใช่หรือไม่ใช่ครับมีแต่ทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณทดลองดูก็ได้ครับทดลองดูก่อนมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสำหรับชีวิตคุณก็ได้ ข้อสองก็คืออย่าคิดวิเคราะห์ว่าผิดหรือถูก นะครับสาเหตุที่เราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะคิดวิเคราะห์ว่าทำแบบนั้นจะถูกไหม ทำแบบนี้จะใช่ไหม เพราะอะไรครับเพราะเรามีความกลัวกลัวว่าจะผิดกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ เราต้องหยุดคิดและวิเคราะห์ได้แล้วนะครับคนส่วนใหญ่พยายามคิดและวิเคราะห์หาเหตุผลมากมายเลยสุดท้ายยังไงครับไม่ได้ทำไม่ได้ลองบางทีไอ้สิ่งที่คุณคิดวิเคราะห์เหมือนจะไม่ใช่นั่นแหละอาจจะสำคัญยิ่งกับชีวิตคุณก็ได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันครับอย่างเช่นหนัง Marvel แล้วกันนะอย่าง Doctor Strange อย่างเงี้ยนะครับที่ตอนที่เอ่อ Avenger Endgame นะครับที่เขาก่อนที่ Iron Man เนี่ยหรือ Tony Stark จะดีดนิ้วถ้าใครเคยดูนะครับจะดีดนิ้วเพื่อที่จะจัดการกับธานอสใช่ไหม เขาให้ Doctor Strange เนี่ยไปหามานะครับว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะจัดการธานอสได้มีเป็นพันๆวิธีเลย นะครับแต่มันมีวิธีเดียวหรือสองวิธีนี่แหละที่จะจัดการได้จริงๆแต่ต้องปล่อยให้มันดำเนินไปตัว Doctor Strange ที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันสุดท้ายต้องให้ตัวผู้นั้นหรือบุคคลนั้นตัดสินใจด้วยตัวเองและแน่นอนครับเราไม่ได้สามารถย้อนขึ้นไปบนอวกาศเวลาอะไรได้เยอะแยะสามารถรู้หนทางเยอะแยะขนาดนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือหยุดวิเคราะห์หยุดตัดสินหยุดมองว่าแบบนี้จะถูกไหมนะอย่างนั้นนะอย่างนี้นะแสดงว่าคุณกำลังกลัวแน่นอนถ้าคุณกลัวคุณทำอะไรมันก็ออกมาไม่ดีหมดแหละครับแต่ถ้าคุณทำด้วยเสียงหัวใจ ปราศจากการคิดวิเคราะห์หรือกลัวด้วยความอยากของคุณจริงๆผมเชื่อว่า มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตคุณก็ได้ไม่ว่ามันจะเจอเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีสุดท้ายมันจะหล่อหลอมให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในชีวิตคุณก็ได้ครับถ้าเราไปถามนะครับคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยถามว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไหม แน่นอนครับช่วงเวลาที่เขาทำผิดพลาดเป็นคนดีคนไม่ดีเขาอาจจะไม่อยากกลับไปแก้ไขอะไรเลยก็ได้ครับเพราะสิ่งที่เขาทำมามันอาจจะหล่อหลอมตัวเขาให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตเขาก็ได้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตเขาก็ได้ ดังนั้นเราจึงต้องหยุดคิดวิเคราะห์เอาเพราะการวิเคราะห์มันเป็นการสร้างเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่จะเป็นปัญหาเนี่ยมามากมายเลยซึ่งมันจะทำให้ตัวคุณน่ะดึงดูดแต่ปัญหาอย่างนั้นน่ะเข้ามาตามสิ่งที่คุณวิเคราะห์นั่นแหละ นะครับเลยบางทีเราอาจจะหรือบางทีคุณอาจจะไม่กล้าทำมันเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคีย์นะครับของข้อสองก็คือคุณต้องสนุกกับทุกสิ่งและมีชีวิตชีวากับทุกอย่าง และอย่าพยายามทำมากจนเกินไป ข้อสามก็คือให้มองเกมระยะยาว หมายความว่ายังไงครับด้วยสภาพสังคมทุกวันนี้ด้วยการที่เรามองเห็นสื่อโซเชียลรวมถึงความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะครับคนนั้นหารายได้เท่านี้อายุเท่านั้นต้องมีอย่างนั้นอายุเท่านี้ต้องมีอย่างนี้มีความสำเร็จในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ ทำให้เราไขว้เขวไปหมดคนที่อายุน้อยก็เกิดการอะไรครับเร่งรีบ คนที่อายุมากก็คิดว่าอ๋อฉันเลยจุดที่เร่งรีบมาแล้วฉันเลยจุดที่สำเร็จมาแล้วไม่สำเร็จแน่ๆเป็นอย่างนั้นไปกลายเป็นคนอายุมากท้อคนอายุน้อยกับเร่งรีบจริงๆแล้วถ้าผมบอกว่าจริงๆไม่ใช่ถ้าผมบอกหรอกจริงๆแล้วเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีอายุอยู่ถึงหนึ่งร้อยปี เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบแต่เราแค่ไม่หยุดเติบโต ผมใช้คำว่าไม่หยุดเติบโต แต่ถ้าคุณเร่งรีบคุณกำลังไม่ได้ไปในส่วนของธรรมชาติแล้วธรรมชาติหมายถึงต้นไม้ แน่นอนครับต้นไม้ต้องมีระยะเวลาในการเติบโตในการจะเพาะเมล็ดกว่าจะเอ่ออะไรนะยี่สิบคนโอบสิบคนโอบเนี่ยมันใช้เวลาระยะยาวแต่มันสง่างามและอยู่คงทนเพราะฉะนั้นคุณต้องเลียนแบบการเติบโตของธรรมชาติถ้าคุณอยากจะเจริญงอกงามเติบโตจริงๆมองในรูปแบบของเกมระยะยาวเท่านั้น เพราะเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเริ่มทำเช่นสมมุตินะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ผลงานอะไรบางอย่างเพียงสิบนาทีแล้วไม่มีคนสนใจก็บอกว่าไม่สำเร็จล้มเหลวหนึ่งชั่วโมงไม่สำเร็จล้มเหลวหนึ่งสัปดาห์ไม่สำเร็จล้มเหลวหนึ่งวันไม่สำเร็จคืออะไรก็ตามเราเร่งรีบเกินไปเราคาดหวังว่าตื่นขึ้นมาแล้วมันจะสำเร็จเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเราต้องอิงการเติบโตของธรรมชาติและนั่นแหละครับคือความเร่งรีบจริงๆแน่นอนว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้ไวเขาไม่ได้เร่งรีบหรอกครับแต่เขาทำไปในโฟลว์ที่ถูกต้องทำไปในแนวทางเดียวกับจักรวาล แล้วมันเหมือนเป็นปุ๋ย มันทำให้จักรวาลส่งเขาให้เติบโตได้เร็วขึ้น เหมือนกับต้นไม้นะครับที่ได้ปุ๋ยดีแค่นั้นเอง สุดท้ายเขาหันกลับมามองทีเอ้าสำเร็จแล้วเหรอ แต่เรากลับมองว่าเขาเร่งรีบเขาเลยสำเร็จ แน่นอนครับผมคงไม่เถียงว่าคนที่ทำงานหนักหรือคนที่เร่งรีบก็สำเร็จเหมือนกัน แต่มันก็จะมีอีกพวกหนึ่ง นะครับที่มองในระยะยาว นะครับ แต่มันไม่มีสื่อหรือไม่มี YouTube ช่องไหนไปโฟกัสว่าคนที่เขาสำเร็จในแบบระยะยาวก็มี หรือคนที่เขาสำเร็จในรูปแบบเงียบๆก็มี ไม่ต้องเร่งรีบก็มี แต่เราหรือสื่อทั่วไปเนี่ยไปโฟกัสแค่ตรงนั้นไง จริงไหมครับ ไม่อย่างนั้นเศรษฐีเยอะๆแย่ๆที่เขาจัดอันดับเนี่ย ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มที่เร่งรีบหมดเลยสิ แต่มันมีเศรษฐีในโลกนี้เนี่ยอีกเยอะมากนะครับที่เขาไม่เปิดเผยตัวตน ไม่เปิดเผยวิธีการ เขาอาจจะทำงานชิลๆสบายๆไม่ต้องเร่งรีบก็ได้ แต่เราไปโฟกัสอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานหนัก ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าวิธีไหนผิดหรือวิธีไหนถูก แต่ผมเชื่อว่าการเติบโตแบบธรรมชาติแบบระยะยาว อย่างน้อยมันทำให้คุณมองโลกเป็นการสร้างสรรค์ไม่ใช่การแข่งขันแน่นอน